เห็ดแม่ ดอกใหญ่ๆสักก่อน ดอกน้อยๆจงไว้สักก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้อง เห็ดออกไหม เห็ดออกไหมพุ่นน่ะ เห็ดตุค่าหรือว่าเห็ดผงขมพุ่นน่ะ ออกอย่างสวยงามเลย รอบนี้คือสิบ่ได้เก็บดอกพุ่นน่ะอีกจักสองสามมื้อ เพิ่นจังสิใหญ่ให้เก็บ กำลังออก ใหม่ มาตื่มเรื่อยๆพุ่นน่ะกำลังหลายอยู่พี่น้อง จุ่มนี่หลายเติบ ป๊าดเห็ดออกใหม่พี่น้อง พุ่นน่ะ โอ้ยอย่างหลายเลยพุ่นน่ะ กำลังออกใหม่ กำลังน้อยๆอ่อนๆอยู่พี่น้องกำลังสิเป็นสีเทาๆ พุ่นน่ะ ป๊าด ออกมาอย่างหลายเลย โอ้ยเห็ดกำลังเกิดพี่น้องพุ่นน่ะ กำลังเป็นไข่เป็นน้อยๆ หากเอาแต่ดอกใหญ่ๆซะก่อน ดอกน้อยๆเอาไปเก็บมื้อหน้า ดอกใหญ่ๆซะก่อน ดอกน้อยๆจงไว้ซะก่อนเด้อพี่น้อง ไปกับพ่อแม่มังกิน เห็ดดอกนี่สิได้บ่น้อคือใหญ่แท้เนาะ โอ้บ่ได้พี่น้อง แก่แล้วแก่แล้ว เฒ่าคักแล้ว ได้เห็ดประมาณจักถ้วยหน่อยๆล่ะพี่น้องขังทั้งนั้น มาหาขังทั้งนี้ กำลังเกิดพี่น้องเป็นจุ่มเป็นจุ่มพุ่นนะ มักหลาย ได้เห็ดซ้ำนี่น้องพี่น้อง สิได้พอถ้วยบ่เนาะมื้อนี้เนาะ คู่นี้ได้เห็ดสามดอก อันนี้พี่น้อง โลเขาได้เห็ดหลายเลยมื้อนี้ ดูพี่น้อง เห็ดแม่ เห็ดยูคาแม่พุ่นนะ อย่างดอกอย่างสวยเลย โอ้ยพี่น้อง ออกน้ำตีนน้ำ เดี๋ยวนี้น้ำก็แห้งหมดแล้วล่ะ <coughs> น้ำแห้งเห็ดยูคาก็เกิด ถ้าบ่มีน้ำก็บ่เกิดพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง อย่างมันเลยมือนี่ บ่คิดว่าสิเกิด ฝนตกลิ้นกะถ้าลิ้นบ่แห้งกับ บ่เกิดพี่น้องเกิดแต่น้ำ นี่ล่ะ โอ้ยเกือบมาเบิ่งพี่น้อง นี่ เห็ดออกอย่างหลายเลย ออกน้ำตีนน้ำ น้ำหลอกขั้นไห้ขั้นหน้าเด้อพี่น้อง ดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใด มีสองดอก เอาละเด้อพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยายพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดยูคาหรือว่าเห็ดผึ้งขมพี่น้องพุ่นนะ ได้หลายเติบ นี่ยายขอขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝนไหล เห็ดก็คือคงสิมีแค่นี้แหละกะถามาเบิงมือ มือใหม่คลิปใหม่พี่น้อง เห็ดกำลังออก ยังหลายเติบอยู่ที่ยายบ่ได้เก็บทั้งฝนไหลทั้งเห็ดกับบ่ทันได้ใหญ่ปานใด มาลุ้นกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ เข้าบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ฝนตกแล้ว